ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ສຸຂະພອນ ວົງຈຽງຄຳ มาจากประเทศลาว ขออนุญาตเว้าไทยเนาะเพื่อแฟนคลับหลายๆคนสิเข้าใจ สำหรับผมครับดีใจมากที่ได้มาร่วมสโมสรแห่งนี้ครับเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งครับ ก็ดีใจครับในนามเป็นนักฟุตบอลครับทุกๆคนผมว่าน่าจะมีความดีใจถ้ามีสโมสรที่ให้ความสนใจแล้วมองเห็นค่าในตัวเรา มันสำหรับผมครับไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่สำหรับผมการตัดสินใจมันง่ายเลยเพราะว่าผมจะได้อยู่กับฟุตบอลและลงเล่นฟุตบอลแล้วก็กับทีมที่เขาเห็นค่าในตัวเราและเราก็ไปทำและไปตอบแทนกับสิ่งที่เขาให้คุณค่ากับตัวเราให้มันเต็มที่ที่สุดครับผม เป้าหมายของผมคือพาอุทัยรอดตกชั้นอย่างเดียวครับไม่มีอะไรมากมายกว่านี้ครับ ก็ดีใจครับเพราะว่า ส่วนมากเราได้ติดตามผลงานพี่เขาตอนเขาเล่นฟุตบอลก็สุดท้ายก็ได้มาร่วมงานกับพี่เขาก็ดีใจครับ ผมอยากบอกกับทุกคนครับแฟนบอลอุทัยธานีว่า ผมสัญญาว่าทุกนาทีที่ผมลงสนามผมจะทำให้เต็มที่แล้วจะให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนเข้าไปดูผมให้มันคุ้มครับขอบคุณครับ